คีรีกับลูกไม่มีอะไรจะพูดกันอีกแล้ว เราอยู่กันคนละโลกแล้วค่ะคุณแม่
ไม่หรอกลูก เขากับลูกยังไม่ตายจากกัน ยังมีพันธะที่จะต้องร่วมกันแก้ไขอีกมาก ยังไม่หมดสิ้น
คุณแม่ไม่เคยได้ยินบ้างเหรอคะ ชังกันบ่อแลเหลียว ตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้ามาป้อง ป่าไม้มาบัง เขากับลูกไม่ตายก็เหมือนตายจากกัน ผู้ชายทุกคนเหมือนกันหมด ไม่เคยอิ่มเรื่องกิเลสตัณหา
อุมา เรื่องคีรีกับมาลาตีไม่ใช่เรื่องสำคัญที่แม่หมายถึงนะลูก แม่เข้าใจว่าที่คีรีทำไปนั้นก็เพื่อเป็นการประชดประชัน
ก็จะมีเหตุผลอะไรก็ช่างเขาเถอะค่ะ อันว่า เราขาดกันโดยสิ้นเชิง เมื่อลูกไม่ต้องการนึกถึงเขาอีก
อย่าไปโกรธเขาเลยลูก ความโกรธก่อให้เกิดทุกข์กับผู้โกรธมากกว่าผู้ถูกโกรธ แล้วความทุกข์ของลูกก็มากพออยู่แล้ว จะไปเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองอีกทำไม
ลูกไม่ทุกข์แล้วค่ะตอนนี้ อยู่ที่นี่มีความสุขมาก ได้ทำสิ่งที่ลูกรัก ทุกคนในบ้านเนี่ย ก็จงรักภักดีกับลูก ลูกไม่เคยสบายใจอย่างนี้มานานแล้วค่ะ
ถ้าลูกทำใจให้ผ่องแผ้วอย่างนั้นได้แม่ก็ดีใจ แม่ยังพูดไม่จบ แม่บอกว่า คีรีเขาถามแม่เรื่องพี่ชายของเขา ลูกพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องที่เป็นปัญหาแท้จริงหรือยัง
เข็ม
อะไรเหรอพี่สอน
คิดถึงพี่บ้างไหม ว่าไงอ่ะ
ว่าไงนะ
ที่พี่ถามอ่ะ
ถ้าพี่สอนถามเข็มตามมารยาท เข็มก็จะตอบตามมารยาท ว่าคิดถึงสิทำไมจะไม่คิดถึง
พี่อ่ะเป็นคนไม่ค่อยมีมารยาทนักหรอก คืนนี้ไปดูหนังกับพี่นะเข็ม
ไม่อยากดู
ไม่อยากก็ต้องไป
ว่าแต่พี่สอนเธอจะไปได้เหรอ เข็มพนัน
ก็ได้
ไม่ได้
คอยดูก็แล้วกัน
โอ้โห แม่เจ้าโว้ยแม่วันนี้ลูกพ่อมันแต่งตัวซะสวยเช้งใช่
แกอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ
อ้าว
วันนี้นะเข็มขาวมันจะไปดูหนัง
มันจะไปดูหนัง ข้าไปด้วยคนสิวะอยากดูเหมือนกันในเรื่องเนี้ยแม่มันเขาว่ามันสนุกนะ
เดี๋ยว แกไม่ต้องไปอ่ะแกนั่งเฉยๆอยู่ตรงนี้ล่ะดีแล้ว
เอาทำไม เอา มีอะไร
ฮะ
ฮะ
แกเนี่ยเอาไว้ดูเรื่องอื่นดีกว่านะตอนนี้ให้เข็มมันไปดูก่อน
ข้าว่าข้านะ ข้าทำในเข็มขาวมันได้สับสวยดีแล้วนะ แล้วทำไม อ่ะ
อ้าวทำไมเนี่ยแกหมายความว่าอะไรฮะฉันไม่เข้าใจเลย
ก็
ฮะ
หมายความว่า ทำไมแกกลัวว่าลูกมันจะหาผัวไม่ได้หรือไงฮะ
สอน
อะไรเหรอคุณดาว
วิทยุเสียไปดูให้หน่อยสิ
เอาไว้พรุ่งนี้ละกัน
ไม่ได้ฉันจะฟังคืนนี้ แล้วไปไหนเนี่ยเข็มขาว
ไปดูหนังค่ะคุณดาวไปด้วยกันไหมคะ
โอ้ยไม่ได้หรอกคุณผู้หญิงเขาไม่ให้คุณดาวไปหรอกคุณดาวขึ้นบ้านไป
จะบ้าเหรอสอน ฉันบอกไปแก้วิทยุ
ก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้พรุ่งนี้วันนี้ยังไม่ต้องฟังหรอก
วันนี้ไปดูหนังกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ สอนต้องมาซ่อมวิทยุเดี๋ยวนี้ และไม่มีการดูหนังทั้งสิ้น
ผมอยากดูหนังผมจะไปดูหนัง
งั้นดาวไปดูหนังด้วยคนนะ
Let's go to the top of the Eiffel Tower at night, and we could watch all those pretty lights glow, and then we could jump.
อีกสักแก้วสิคะ
พอแล้ว คุณไม่ต้องมามอมเหล้าผมจนเมาหรอก
I lived in the same house for 2
ถ้าผมเมาสิ คุณจะผิดหวัง เพราะผมจะไม่ทำตามอย่างที่คุณต้องการ
Why are you being so nice to me?
เรื่องชุนจัดการกับคุณคำรณ มันคุ้มไหมกับความเสียใจภายหลัง ทั้งความผิดหวังของลูกทั้งของคีรี
คุณแม่ก็ทราบ ถ้าหากว่าลูกยอมคุณคำรณ จากเรื่องนั้นก็ต้องไปสู้กันเรื่องอื่น ท้ายสุด ไม่ชีวิตเขาก็ชีวิตลูก ถ้าผิด ลูกก็ผิดที่แต่งงานกับคีรี
ถ้าจะโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่นเนี่ย ก็คงต้องซัดทอดย้อนขึ้นไปถึงคุณพ่อ ถึงแม่ ถึงปู่ ถึงลุงของลูกก็ได้ ว่าทำให้คุณพ่อต้องเลือกความร่ำรวยแบบนี้ หรือจะโทษว่าเป็นความผิดของแม่ก็ได้ที่แม่สนับสนุนให้ลูกแต่งงานกับคีรี โทษคนอื่นนั้นโทษได้ไม่จบสิ้น แต่การแก้ไขให้ถูกต้อง มันขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอลูก
คุณแม่สุดบูชาของลูก ลูกอยากจะตัดขาดจากทางโลกได้อย่างคุณแม่เหลือเกิน ใจลูกจะได้สงบ เด็ดเดี่ยว และไม่ทุกข์
ลูกเกิดมาไม่เหมือนแม่ อารมณ์ของลูกเป็นศิลปิน หวั่นไหวละเอียดอ่อน รุนแรงซับซ้อนเหมือนกับลายผ้าทองของลูก
อุมาจะยอมหย่าไหมคะ อุมาจะเชื่อแม่ชีไหมคะ
แม่รับปากกับคีรีและมาลาตีมาพูดกับลูก
ค่ะ
คีรีต้องการหย่า